พอเราอายุใกล้สู่เลขสามเลขสี่แล้วเนี่ยปัญหาผิวหน้าของเรานะคะก็จะตามมา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของริ้วรอยตีนกานะคะส่วนคล้อยไม่กระชับเราก็ต้องดูแลจากภายในสู่ภายนอกฝันเนี่ยก็ได้ไปเจอตัวช่วยตัวหนึ่งมันเห็นผลแล้วก็ดีมากๆเลย ตัวนี้เลยค่ะ Auswelllife Astaxanthin Complex ค่ะ
ตัวนี้นะคะนำเข้าจากประเทศอเมริกาเลยค่ะ ประกอบไปด้วยสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงเข้มข้น หกสิบ มิลลิกรัม ต่อต้านอนุมูลอิสระได้แรงกว่าวิตามินซีถึง หกพัน เท่าเลยค่ะ ยังมีสารสกัดจากน้ำมันงาดำที่เข้มข้น หนึ่งร้อยสิบ มิลลิกรัม และมีโคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะที่เข้มข้น สามสิบ มิลลิกรัมเลยค่ะ
ทำให้ผิวพรรณของเราแข็งแรงขึ้นกระจ่างใสลดเลือนริ้วรอย ชุ่มชื้นอิ่มน้ำดูแลในเรื่องของประสาทนะคะ ดวงตาโรคเสื่อมต่างๆนะคะโรคเรื้อรัง แล้วก็ยังดูแลในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน แนะนำว่าให้กิน หนึ่งถึงสอง เม็ดทุกวันนะคะ มีเลขจดแจ้งถูกต้องชัดเจนเลยสกัดมาจากธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ ว่าริ้วรอยของเราเนี่ยดูจางลงนะคะ รู้สึกว่าผิวพรรณของเราเนี่ยเฮ้ยแบบมันดูสดใสขึ้นแข็งแรงขึ้น ผิวเรียบเนียนนะคะ ชุ่มชื้นอิ่มน้ำกว่าแต่ก่อนมากๆเลยค่ะ อายุไม่สำคัญนะคะ ถ้าใครอยากหน้าเด็กลง สิบ ปี ลองกินตัวนี้เลยค่ะ แอสต้าแซนธิน Complex ลองกินแบบฝันดูสิคะ รับรองว่าเห็นผลแล้วก็ติดใจแน่นอนค่ะ